สวัสดีปีใหม่ผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาล3/2ที่น่ารักทุกคนค่ะ คุณครูขออวยพรให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะโรคโควิด-19 นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพี่ฝนนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 4 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของวันขึ้นปีใหม่นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 1 เดือนมกราคมของทุกปีค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของวันเด็ก วันครูค่ะ วันเด็กจะตรงกับวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของทุกปีค่ะ ส่วนวันครูจะตรงกับวันที่ 16 เดือนมกราคมของทุกปีค่ะ จะมีเรื่องอะไรบ้างให้เด็กๆได้เรียนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ 1. เรื่องความสำคัญของวันเด็กวันครู 2. คำขวัญของวันเด็กวันครู 3. กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันเด็กวันครู 4. การปฏิบัติตนที่ดีในวันเด็กและวันครูค่ะ ส่วนวันพุธจะเจอกับคุณครูพี่อ้อมในกิจกรรมเสริมทักษะคณิตศาสตร์ค่ะ ส่วนวันพฤหัสจะเจอกับคุณครูพี่เฟาในกิจกรรมเสริมทักษะภาษาไทย และวันศุกร์จะเจอกับคุณครูพี่อังในกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณครูขอขอบคุณผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ ที่ได้ถ่ายรูปเด็กๆกำลังทำกิจกรรม หรือว่าวาดภาพมาให้คุณครูได้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ